พี่เอาเป็นเหยื่อก่อนพี่เอาเป็นเหยื่อเอาตัวใหญ่กว่านี้ <laughs> โอ้ย สวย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 
All we see are different stages of the wonderland we know. Is this the highest I can go? If we ran through this empty city searching for a goal.
อ้าวก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาอยู่กับช่อง Bad Boy แล้วนะครับ นี่เรามาดูกันดีกว่าวันนี้เราออกท่าเรือตรงไหนกัน นี่ อันนี้เป็นท่าเรือริมทะเลซีฟู้ดนะครับ อยู่แถว บางแสนนะครับผมเดี๋ยวนี้เราจะออกไปดูกันดีกว่าว่าหน้าทะเลบ้านเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เราไปดูกันดีกว่า อันนี้เราจะใช้เรือสปีดโบ๊ทในการออกทริปนะครับเรามาดูกันนะเรือใหญ่แค่ไหน นี่ โอ้คันนู้นครับไม่ใช่ลำนี้ ว้าวนี่เราก็ออกเรือนะครับผมเป็นเรือสปีดโบ๊ทนะวันนี้ เสียงเรือค่อนข้างดังมากนะครับจะไม่ค่อยได้ยินเสียงคนพูดนะครับนี่
All we see are different stages of the wonderland we know. Is this the highest I can go? If we ran through this empty city searching for a goal.
อาบน้ำมาครับ
อาบน้ำกลางทางมา
อาบน้ำกลางทางเสร็จพวกเลย นะครับเรือใหญ่เรือใหญ่อ๋อ
หมดละ แหะหมดละ
Telling me it's over now, but I can tell that.
ว้าวนี่นะครับทุกคนนี่ก็เป็นครั้งแรกของช่อง Bad Boy นะครับที่ออกมาน้ำทะเลได้ไกลขนาดนี้นะไกลมากนะครับวันนี้ครับ นี่ครับแบบมองไม่เห็นฝั่งเลยนะทุกคน โอ้โหแบบแล้วเรามาอย่างเร็วครับประมาณ10 กิโลเมตรทะเลนะครับเริ่มตกปลาเลยดีกว่านี่จะเป็นหมายเรานะครับถึงแล้วนะครับ
Just let it be now.
โบทนะครับโบทได้แล้วนะครับ
พอเลยโบสซ้ำตายแล้วมั้ง
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยโฉมเหรอแกอยู่ข้างหลัง
เย้ย เก็บไปขวาตอนไหนวะเฮ้ยเอ้ยบ๊อบเปลี่ยนเหรอ
ใช่พี่ใช่
พอละ
นี่พี่เบิร์ดได้แล้วครับ จิกนะครับเหยื่อจิ๊กเหยื่อจิ๊กโอ้โห โอ้ยชัวร์ป่าวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวหลุดไอ้โบ๊ทจะโดนปากแล้ว
งานเกี่ยว เออ
ว้าว
Keep us safe will we travel on a road.
มาอีกตัวครับ โอ้โหสุดยอดครับ
โดดแล้วโดดแล้ว
โดดแล้วโดดโดดโดด
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ โอ้โหเห็นครับ โอ้โหสวยครับ โดย โอ้ยสวยครับ ว้าวสุดยอดเลย โพสมาอีกแต้มหนึ่งนะครับ โอ้โหขึ้นง่ายครับอ้าว
โอ้ยปล่อยวิ่ง
โอ้ย โอ้โหตัวสวยครับ โอ
ยาวๆเงี้ยมัน้เผื่อมันจะฉลาด
ยจันโฟจันโฟ
เฮ้ยไอ้หลังโดดแล้วขอดูหอยเองของกินน้องมาเลยเหรอ
ของผมอยู่ข้างหน้า
กินผม
มาครับมาครับจันโฟมาครับ
อย่าย้อนอย่าให้ย้อนอย่าให้ย้อน
เบาอ่ะ โอ้โห
โอ้ยเบาครับว่าเบาอ่ะ เอาละครับเป็นลุ้นนะปลาอะไร
สู้เลยครับครับหัวเรือท้ายเรือครับ ท้ายเรือเป็นไงครับ ปลาเลมไปเกี่ยวเองก่อน
ที่ล่างๆเงี้ย
แปลกนะแปลก
ไม่โดดด้วย
ไอ้บึกก็วะเออ
กระโห้เชื่อกู
กระโห้ กระโห้ก็มา
เองเอาที่นั่นมาที่เกี่ยวอ่ะ
อะไรอะอะไรอะเห็นยัง
ยัง
อะไรอะคืออะไรอะปีศาจเหรอ
เบิร์ดโผล่ฝั่งนู้น
อ๋อ
เฮ้ยฝนมา ขอให้ฝนลงเลยเฮ้ยเดี๋ยวพี่วะ ใช่
โอ้โห แอดโฟร์ครับแอดโฟร์มาเอง โอ้โห มาครับโดดไหมโดดไหม
ท่านมันดีกว่านะ
เล่นเหยื่อเบาๆเราไม่ได้ไปล่อปลาหนักอะ
ไม่ผลอีก
มาเยอะ กดอย่างเดียวเลยครับไม่โดดด้วย
ไมโครไอซีนยังกัดเลยบางทีอ่ะ15
เอาชุดเหลืองก่อนทางนู่นเหรอ
เหยื่อจิ๊กนะครับ จิ๊กเอานะครับ
สีว่าไอ้โฟส
ไม่ใช่มาเดี๋ยวก็ร้องมี ผล
โอ้โหดูตัวโอ้โห
ไอ้โฟสตักไซมานี่
ตัวสวยครับ
ขนดีไว้หลานอ่ะ ขนแม่งแตกเลย
แอดโฟนะครับแต้มหนึ่ง นะครับโปรโบได้อีกตัวแล้วนะครับผม โอ้โหสละครับสละ
ขายกขึ้นดี
อัดไปแล้วครับ
ฮะ
จัดโฟนไม้หนึ่งแต้มนะครับ
ก็คลายมาครับ มันไม่ต้องปลดล็อกมั้งพี่เคมันต้องปลดล็อก
โอ้ย
พี่เบิร์ดใจเย็น
มาแล้วครับมาแล้วครับ ขึ้นมาขึ้นมาวิ่งเอาวิ่งเลย โอ้ยเกี่ยวหางมาแล้ว เอาครับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดมาแล้ว
ปากพัง
เอาปากพังหมดแน่มึง เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะพี่ มาครับมา โอ้
ไล่ตามมาด้วยนะ
พี่เอาเป็นเหยื่อก่อนพี่เอาเป็นเหยื่อเอาตัวใหญ่กว่านี้ <laughs> โอ้ย สวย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  โอ้โหเอ้า โดนมาเยอะ โอ้ยโดดต่อหน้าเลยสวยครับสวย วิ่งคุณผู้ชมครับ
ติดมึงขนาดนี้เหี้ยคงหลุดเลยสัตว์ติดทั้งห่วงท้าย
สุดตีนอ่ะ สวิงได้ใช้งานเลย
เอาโคกหลบก่อนเอาโคกหลบก่อน
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยม
Can go. If we ran through this empty city searching for a goal, who would be right there to keep us safe? Will we travel on a roll? Found a way to seize
ครับจานโฟนมาครับแอดโฟนมาแล้ว โอ้ใหญ่ใหญ่ โอ้ใหญ่แน่นอนครับ
ตรงนู้นอย่างแน่นอนว่ะ
อุ้ยอุ้ย
หวานอยู่แล้วนะปรับหวานไว้ก็ปลายมันหยด
อุ้ยมาครับ
เดี๋ยวกินก่อนครับไปอย่างกิน
โอ้ย
แล้วบอกสิมปูไม่ชอบไง ได้อยู่สิมปูอ่ะ
อุ้ยสีชมพูก็มา
สิมปูไหมปะ
ดูครับลุ้นกันว่าเป็นปลาอะไร
ยาวอ่ะ
ขนโอ้โหสีขน
ขนใหญ่พี่ ขนใหญ่
สีขนครับสีขนใหญ่ครับ
หัวแง่โคตรเล่าหัวแง่
ขึ้นเรือ ขึ้นเรือมาแล้ว
เฮ้ยมันกิน
ว้าว
มันในขั้นมันดีมันกินแค่นี้ครั้งเดียว
สี่แต้ม
เหยื่อ
จานโป๊ตกี่แต้มครับ
อะไรเปลี่ยนได้หมดแล้วนะเหยื่อเพิ่งเปลี่ยน
สี่แต้มครับผม
4 แต้มแล้วครับโอเค
ใหม่
ใหญ่ตาม
นี่นะครับเราก็ได้ตกปลาหมายแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราได้การเปลี่ยนหมายนะครับไปตกปลาเล็กกันตกปลาจานกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีปลาเยอะแค่ไหนนะ
All we see are different stages of the wonderland we know.
นี่เราก็มาถึงหมายที่ 2 แล้วนะครับเราก็จะมาตกปลาจานกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าปลาจานจะตัวใหญ่แค่ไหนนะ นี่มาแล้วติด ว้าวสองตัวเลย
ตัวครับผม
ปลาอะไรครับเนี่ย ลูกปลา ลูกปลาเนี่ย เฮ้ยมาว่ะ กังกะเพรา ทำกะเพราเลยกัน มาแล้วครับ เหยื่อกุ้งเป็นครับเหยื่อกุ้งเป็น
ไข่แดงแดกครับ
โอ้ย
หน้าแมว
สุดยอดครับ ลุ้นครับปลาลุ้นครับ
ข้าวกะเพรา
โอ้โห กะเพราใหญ่ครับ ยอด ดูว่าเป็นไงครับ นี่ครับกลับไปต้มเอากลับไปต้ม แอดปวดหลัง กินยาไหมมียาวะ
All we see are different stages.
อุ้ย อุ้ย อ๋อ
บาโวเมื่อกี้พี่ปากฉีกไปนี่แค่
เอาหลุดว่ะเฮ้ยหลุดแล้ววะ อยู่ครับอยู่ทำไมมันเบาจังวะ โอ้โหเหี้ยตัวล่าง
ปลาทู
ว้าว
ล่างบ่อยตัวล่างยังไม่เข้าไซส์
เอาตัวล่างปล่อยไปตัวโอ้ยเอา
นี่มันมีคู่มันมีแพ็กเกจ
โอ้ย พี่เบิร์ดลงมาครับมาคู่ โอ้โหสวยงาม ตัวแล้ว
เราโลกโคกทำไม เรารอที่อะไรนะทะเลกันเลยครับ
โอ้ย
สวย
ไซส์เนี่ยนะครับย่างเกลือนะ โอ้โหย่างเกลือนี่แจ่มๆเลย
ยัง
อุ้ย อุ้ย
ขึ้นมาเทียบเลยแต่ตัวเล็กกว่า
ได้ครับพี่เนี่ย นี่ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับผม นี่เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะครับแล้วเราก็จะกลับมาแล้วนะ
โบบอส
นี่โปรโบท
ให้มันถือได้ให้มันถือดีกว่า
นี่
อันนี้ปลาที่โปรโบได้นะฮะ
ไม่ใช่ปลาจานนะครับปลาแก้ว
ปลาโปรโบทได้ครับใส่แก้วไว้
ปลาที่โปรโบได้นะ
เดี๋ยวเราก็จะไปดูปลากันบนฝั่งนะเดี๋ยวเราจะถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีนะว่าเราได้ปลาเยอะกันแค่ไหนนะเดี๋ยวไปรอชมบนฝั่งแล้วกันเนาะ
Who would be right there to keep us safe? Will we travel on a road? Found a way to seize the day with no weight upon my shoulders. You're telling me it's over now, but I can tell.
อ้าวนี่นะทุกคนเราก็กำลังจะเข้าฝั่งกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวันนี้เราได้ปลาอะไรกันบ้างนะเราได้กี่โลนะ ตอนนี้น้ำลงนะครับทางเข้าฝั่งก็จะลำบากหน่อยนะจะมีช่องเดียวให้เข้านะครับตอนนี้ ว้าวนี่นะครับทุกคนปลาที่เราได้มาก็พอสมควรนะนี่มาดูกัน อันนี้ปลาสละใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
นี่ปลาสละนะครับได้สีขนใหญ่มา3ตัวนะนี่ ตัวเบอเริ่มเลย ให้โค้ชจัดให้นะครับ3ตัวนี้คนเดียวเลยแล้วก็ได้ปลาจานพอสมควรนะครับเต็มกระติก คนทริปนี้เราก็เหนื่อยกันพอสมควรแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ